เมื่อมาอยู่ในเมืองได้ไม่นาน เรวตะก็ได้ทราบว่า ท่านคฤหบดีเป็นคนดีจริงดังบิดาพูดทุกประการ โดยความกรุณาของท่าน เรวตะได้เสื้อผ้าใหม่ผ้าห่มผืนใหม่และชีวิตใหม่ เขามีโอกาสได้ศึกษาอักษรสมัยจากพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญในพระเวทคนหนึ่ง ซึ่งท่านคฤหบดีว่าจ้างมา แทนที่จะอยู่ในฐานะเด็กรับใช้ เขากลับได้รับความกรุณาประดุจบุตรชายของท่านคฤหบดีเอง เรวตะมีความสุขมากกว่าเมื่ออยู่บ้านหลายเท่า แต่ก็หาได้ลืมไม่ว่าตัวเป็นคนจัณฑาล มีฐานะตระกูลอันต่ำต้อย เขาจึงเสงี่ยมเจียมตนเสมอ ตั้งหน้าเรียน และทำงานด้วยความไม่ประมาท จึงเป็นที่รักของท่านคฤหบดียิ่งขึ้น ท่านคฤหบดีเป็นพ่อค้าใหญ่คนหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี ท่านพาเกวียนห้าร้อยเล่ม บรรทุกสินค้าไปเที่ยวขายตามคามนิคมนครในชนบทต่างๆเกือบจบด้าวแดนชมพูทวีป กว่าจะกลับถึงกรุงสาวัตถีแต่ละครั้ง ก็กินเวลาเป็นเดือนๆ ท่านคฤหบดีมีลูกชายคนหนึ่งชื่อชยเสนะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเรวตะ และรักใคร่ชอบพอกับเรวตะมาก มีลูกสาวคนหัวปีชื่อกันนิกา และลูกสาวคนสุดท้องชื่อลีลาวดี ทั้งสองคนนี้ ท่านคฤหบดีให้อยู่บนปราสาทชั้นสูงสุด มีนางทาสีปฏิบัติบำรุงเป็นประจำ ในคราวมีงานนักขัตฤกษ์ครั้งใหญ่ๆเท่านั้น จึงจะได้รับอนุญาตให้ลงมารื่นเริง แต่ถ้าท่านคฤหบดีไม่อยู่ เธอทั้งสองก็ลงมาข้างล่างเสมอ เพราะนางคฤหปัตนีผู้มารดา ไม่เคร่งในประเพณีเดิมเหมือนท่านคฤหบดีผู้บิดา คราวหนึ่ง ท่านคฤหบดีไม่อยู่ไปทำการค้าทางแคว้นกาสีอีกประมาณสองเดือน จึงจะกลับถึงกรุงสาวัตถี ท่านนำชยเสนาบุตรชายไปด้วย เพื่อให้ได้เห็นวิธีการซื้อขาย เห็นบ้านเมือง และคนในถิ่นต่างๆจะมีความรู้กว้างขวาง และประกอบพาณิชยกรรมแทนบิดาได้ดีต่อไป นางพรามณีผู้เป็นมารดาได้โอกาสก็พาลูกสาวทั้งสองออกเที่ยวตามสวนอุทยาน ตามเทวาลัยที่ชุมนุมชน บางทีก็เลยไปเล่นน้ำในแม่น้ำอจิรวดี ในระหว่างเวลานั้นเอง เรวตะ เด็กน้อยผู้น่าสงสาร ต้องประสบทุกข์หนักอีกครั้งหนึ่ง เขาเริ่มรู้สึกตัวว่า กำลังถูกนางพรามณีและกันนิกา มองด้วยสายตาแสดงความไม่เป็นมิตร เขารู้สึกไม่สบายใจเลย คิดว่าตัวเองคงทำอะไรผิดสักอย่าง อันเป็นเหตุให้ถูกมองเช่นนั้น เด็กหนุ่มหันเข้าพิจารณาตรวจตราดูตัวเองอย่างละเอียด แต่ไม่พบว่าตนได้ทำความผิดอะไร การงานในหน้าที่ไม่มีอะไรบกพร่อง กิริยามารยาทเขาก็สำรวมได้ดีตามที่ได้รับสั่งสอน แต่เพื่อเป็นการไม่ประมาท เรวตะได้เอาใจใส่ต่องานในหน้าที่และกิริยามารยาทให้ดียิ่งขึ้น ถึงกระนั้น ท่าทีของสองแม่ลูกก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง วันหนึ่ง ขณะที่เรวตะ กำลังถูพื้นปราสาทอยู่ตามปกติกนิกาบังเอิญเดินผ่านมา พอเหลือบเห็นเรวตะเข้า เธอรีบยกภูษาขึ้นปิดปากและจมูก ขมวดคิ้วแสดงอาการเหยียดหยามเต็มที่ บ่นอะไรพึมพำ แล้วก็เดินหลีกไป อีกคราวหนึ่ง เขาลอบได้ยินเสียงแม่ลูกคุยกันอยู่ในห้อง
ข้าแต่แม่ เมื่อไหร่นะเจ้าจันทานเดนมนุษย์จะหนีออกไปจากบ้านเราสักที
นั่นน่ะสิ
นางพรามณีตอบ
แม่กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ถึงอย่างไรแม่จะต้องขจัดมันให้หนีจงได้ แม่ทนดูต่อไปไม่ไหวแน่
ลูกไม่ทราบเลยว่า ทำไมบิดาจึงยอมลดเกียรติอันสูงส่งของวรรณพราหมณ์อันศักดิ์สิทธิ์ลง ไปรับเอาตัวจันไหลเข้ามาไว้ในบ้าน ท่านไม่กลัวว่าบ้านจะแปดเปื้อนสิ่งอัปมงคลหรืออย่างไรนะ
กนิกากล่าวอย่างฉุนเฉียว
แม่ก็ไม่ทราบ เขาทำคล้ายกับว่า คนวรรณพราหมณ์ได้สูญสิ้นไปหมดแล้วจากพื้นชมพูทวีป ถ้าเขาจะขืนทำอย่างนี้ต่อไป แม่เห็นจะอยู่ดูหน้าชาวกรุงสาวัตถีต่อไปอีกไม่ไหวแน่
จากคำพูดเหล่านี้ เรวตะก็ทราบชัดว่า ท่าทีเป็นศัตรูของนาย มาจากความเป็นจันทานของเขานั่นเอง ไม่ใช่เพราะความบกพร่องในการงานหรือมารยาท เพราะฉะนั้น ก็ไม่มีทางแก้ไขนอกจากจะตายแล้วไปเกิดใหม่ในวรรณพราหมณ์ มิฉะนั้นก็หนีไปเสียจากบ้าน อันแสนจะทรมานสำหรับเขาแห่งนี้ ท่าทีเป็นศัตรูของนาย ดูจะหนักมือยิ่งขึ้น เรวตะถูกรอนสิทธิ์ต่างๆที่เคยได้รับ และถูกบังคับให้ทำงานหนักๆเช่นเดียวกับทาสทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม การทำงานหนักเขาพอทนได้ เพราะเมื่ออยู่กับพ่อแม่ก็เคยลำบากมาแล้ว แต่การได้รับการดุด่า ด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนี้ ออกจะเป็นสิ่งที่เหลือทน เมื่อบิดาของเขามาเยี่ยมในเย็นวันหนึ่ง เขาได้ระบายความกลัดกลุ้มให้ท่านฟัง และขอกลับคืนไปอยู่บ้านเดิม แต่ถูกบิดาห้ามไว้ จงอดทนเอาลูกเอ้ย อุตส่าห์ทำความดีเข้า บางทีความดีของเจ้า อาจจะชนะใจเขาได้ ถ้าทนไม่ไหวจะกลับไปอยู่กับพ่อก็ได้ แต่ต้องรอให้ท่านคฤหบดีกลับมาเสียก่อน จึงอำลาท่านได้ เรวตะทนอยู่ต่อมาตามคำของบิดา ก่อนนอนทุกคืน เขาสวดมนต์วิงวอนพระศิวะเป็นเจ้า เพื่อให้บรรดาท่านคฤหบดีกลับมาเร็วๆ พระผู้เป็นเจ้าในสวงสวรรค์ เหมือนจะได้ยินเสียงร่ำร้องไห้ในหัวใจของเขา เพราะต่อมาไม่นาน ท่านคฤหบดีกลับมา เรวตะกลับได้รับสิทธิ์ทุกอย่างตามเดิม นางพรามณีและกนิกากลับปฏิบัติต่อเขาอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ สองแม่ลูกได้แสดงความเมตตาปราณีเขาอย่างออกนอกหน้า แต่เรวตะก็รู้ว่าทั้งหมดนี้ เขาแสร้งทำเพื่อเอาอกเอาใจท่านคฤหบดีเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม ตลอดเวลาที่ท่านคฤหบดีอยู่บ้าน เขาก็มีความสุขเกือบเกือบจะลืมความทุกข์ที่ได้รับเมื่อท่านไม่อยู่ ต่อมาไม่นานท่านคฤหบดีก็ต้องจากไปค้าขายอีก
แกทำได้ดีมากเจ้าคนถ่อย
นางพรามณีเริ่มเข็นเขี้ยวอีก
ที่ไม่บอกให้สามีฉันทราบ แต่ถึงแกบอกเขาก็คงไม่เชื่อ เพื่อเป็นรางวัล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกจะต้องไปอยู่ในกระท่อมในสวนหลังปราสาท ฉันทนอยู่ร่วมมานานพอแล้ว
เย็นวันนั้น เรวตะต้องห่อผ้านุ่งผ้าห่ม ไปอยู่กระท่อมเล็กๆในสวน เขาได้รับมอบหมายทำงานในสวน ตักน้ำรดต้นไม้ถางหญ้าพรวนดินเป็นต้น นางพรามณีได้มอบหน้าที่ให้ทาสคนหนึ่ง เป็นคนควบคุมดูแลเขา ตอนเช้าและเย็นมีทาสนำอาหารไปส่ง อาหารก็ไม่มีอะไร นอกจากข้าวปลายเกวียน และน้ำผักดอง แม้จะทำงานหนัก เขาก็รู้สึกสบายมากกว่าอยู่คฤหาสน์ เพราะไม่ได้ยินเสียงดุด่าเหยียดหยาม ด้วยคำหยาบคายต่างๆ อีกประการหนึ่ง การอยู่คนเดียวเงียบๆก็ถูกอัธยาศัยของเขา เพราะเขาเคยอยู่โดดเดี่ยว มาแทบตลอดเวลา เขามีโอกาสอยู่ร่วมกับมารดาบิดาก็เฉพาะเวลาเช้าเย็น และกลางคืนเท่านั้น ตลอดกลางวัน เขาอยู่ป่ากับวัวคู่ชีพ และเพื่อนเด็กจันทานเพราะฉะนั้น เมื่อถูกขับจากคฤหาสน์ เมื่ออยู่ในกระท่อมคนเดียว จึงถูกอัธยาศัยเขามาก